ไม่หยังเปรียวคือเฮ็ดหน้าเศร้าๆ
อกหักไง ข้อยถูกผู้สาวถิ้มแหม
อกหัก
อืม
อืมบ่เป็นหยังดอก ชีวิตของเราจั่งซี้ล่ะ มึงฟังเด้อ ตราบใดที่อ้ายกับลุงชายยังอยู่ข้างมึงอยู่น่ะ
ครับผม
มีบ้าง
มึงบ่มีทางโดดเดี่ยวเดียวดายดอก บ่มีผู้ใดทำร้ายมึงได้เพราะอ้ายอยู่ข้างๆมึงเสมอ
โอ้ โอ้
Okay.
อีหลี
ขอบใจอ้ายอีหลี
เอ้อ นี่แม้กระทั่งยุงตัวนี้เห็นบ่
กูยังขามันได้โอ้โห
แม่นแม้กระทั่งยุงตัวนี้น่ะยังบ่มีทางที่จะเฮ็ดหยังมึงได้เลยอีหลี
แม่นบ่
อ้ายปกป้องมึง
มีแต่คนปกป้อง
อ้ายปกป้องมึงอีหลี
ถ้าสิปกป้องแบบนี้นะ ไปเอาไม้หน้าสามมาตีหัวหัวข่อยซะไป
เอาได้บ่
ห่วย
เอา
ตีแม่ที่สวนเบิ่งอะ
เอามึงก็ดีให้เดี๋ยวกูปกป้องมึงนะนี่
มันเปรียบเทียบ
ปกป้องนี่นี่แหม
ปกป้องอีหยังแบบนี้ เจ้าหลอกตีหัวข่อยบ่นี่
เอา
บ่เอิ้นมึงอ้ายแล้วเด้อต่ำบาดนี้เด้อ
บักกะนี่แหม
ใส่เอาจักบาทซะบ่ล่ะห่วย
เอากูปกป้องมึงนะนี่
ปกป้องอีหยังตบหัวข่อยบักแข้งมันหาเรื่องกันแล้วนี่โอ้ยโอ้ยเอาจักบาทซะบ่
โอ้ยบักนี่คือบ่คือบ่
โอ้ย
เฮ้ย
ดีแท้
โอ้ย
อย่ามึง
คือบ่ดีแท้
อย่าอย่า
เอานี่นี่อีกตัวนึงอีกตัวนึงน่ะ
ห่วยสวนได้บาดนี่สวนแน่
เอา เอา
เอากูตัวใหม่เบาๆกันเลย แปะ
นี่
ขนาดกูปกป้องมึงแหม
โอ้ย
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บักอันนี้คือบ่ฮู้จักคุณคนแท้เนาะ อุ้ยตาย
ปกป้องยังตบหัวข่อยบักแข้งเนี่ยใส่ยุ่งใส่เอามาใหม่มาเบิ่งใหม่ดูยุ่ง
เอามันหล่นลงไปแล้วเมื่อกี้น่ะ
เออ บ่เป็นหยังดอก
เออ
เจ็บบ่พอตายหรอกจำเนี่ย
เออ
บ่
มันก็จะหายไหล
บ่เป็นหยังดอกเราบ่ได้ตบเจ้าเนาะเราตบข่อยพี่แม่
โอ้ยยุ่ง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 คนไทย
เอา
จะรู้บอกอีหยัง
โอ้ย
กูปกป้องมึงแหมบักอันนี้แหมเอาบัก
ถ้ากูอยู่นี่กูสิเอาโมงมาตีมึงสองคนนี่มึงบ่เอิ้นมึงได้แล้ว
ป้า มันคือบ่ฮู้จักคุณคนแท้บักอันนี้แห้ม
โอ
อุตส่าห์เฮาซอยแหม
มันจักเป็นจังซั่น
อือ เบิ่งแหน่เอาเบิ่งกินน้ำมันแหม
เอาน้ำน้ำน้ำเออ
เอาข่อยว่าข่อยสิกินน้ำ ข่อยว่าข่อยว่าข่อยสิกิน
บีบมันหาหักอีหยังเดี๋ยวนี้
ข่อยว่าข่อยสิกินน้ำมันถือเจ้าบ่
เอาน้ำลูบมันก่อน แต่มันสิบอกว่าเอาน้ำไปลูบมันก่อนเอา
ข่อยว่าสิกินน้ำแหมเอาข่อยขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
บ่ตั้งใจหรอกแต่มันเจตนาไว้ฮะ
เอาพ่อใหญ่อันนี้แหม ข่อยไม่ได้ตั้งใจอีหลีแหม
อีหยังวะ
เอายุ่ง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 
อย่ามายุ่งอีกอ่ะ นี่จะบักเดียวนึง
ทีนี้ไปใส่บัดทีนี้ อีหยังวะอุตส่าห์มีน้ำใจบ่มีผู้ใดเข้าใจได้แหม